สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับ Tergky นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนมาทำการติดตั้งฟีเจอร์ Hyper-V ของ Windows 10 กันนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ Hyper-V นี้นะครับ เราจะใช้ในการจำลองระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม ก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้งนะครับ เราไปดูสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ Windows 10 Pro Enterprise หรือ Education นะครับ และไม่รองรับใน Windows 10 Home นะครับ ต่อมานะครับในระบบปฏิบัติการหรือ CPU นะครับจำเป็นจะต้องเป็น 64 บิตนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะเช็คอย่างไรว่า CPU ที่เราใช้อยู่นั้นเป็น 64 บิตนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาตรงที่ Start Menu นะครับ เลือกที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับมาตรงที่ Update and Security นะครับ ให้ดูทางขวามือนะครับ เลือกที่ OS Build Info นะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ในหน้า device ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็จะแสดงสถานะต่างๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแรมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบปฏิบัติการ 64 บิตนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของ CPU นะครับจำเป็นจะต้องรองรับระบบ VTC นะครับ ซึ่งเป็น Virtualization Technology นะครับของ CPU เองนะครับ ต่อมานะครับในหน่วยความจำนะครับ ขั้นต่ำเลยเขาให้มีแรมอยู่ที่ 4 นะครับ แต่ในเครื่องนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะมีอยู่ที่8 จิกนะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ BIOS กันนะครับ BIOS ของเรานั้นนะครับจำเป็นจะต้องรองรับนะครับ Virtualization เหมือนกันนะครับ ส่วนในการตั้งค่า Virtualization ของใน BIOS นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องทำการ Restart คอมพิวเตอร์ลงไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ในการที่เราจะดูนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้นได้ถูกเปิด Virtualization ไว้แล้วหรือยังนะครับ ให้มากดขวาที่แถบบาร์ข้างล่างนะครับ เลือกที่แถบ Manage นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูตรง Performance นะครับ สังเกตตรงเมาส์ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชี้ตรงที่ Visualize นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ Virtualization นะครับจำเป็นจะต้องเป็น Enable นะครับ หากเพื่อนๆเป็น Disable อยู่นะครับจำเป็นจะต้องไปตั้งค่าในส่วนของ BIOS เพื่อเป็น Enable ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆมีเหมือนผมแล้วนะครับ ก็ไปทำการติดตั้งฟีเจอร์นี้ได้เลยนะครับ ปิดไปทั้งหมดเลยนะครับ ในการติดตั้งฟีเจอร์นะครับ ให้ไปที่ Control Panel นะครับ หากเพื่อนๆไม่มี Control Panel ที่หน้าจอนะครับ ให้ไปที่ Start Menu นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ โดยพิมพ์ CON นะครับ ก็จะขึ้น Control Panel ข้างบนแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนรูปแบบเมนูนะครับ ให้เมนูที่เราใช้นะครับ เป็นแบ่งแบบตามประเภทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดไปเลย เมื่อเพื่อนกดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เลือกที่โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่โปรแกรม and Feature นะครับ ต่อมานะครับ เลือกที่ Turn Windows Feature on or off นะครับ กดไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็รอฟีเจอร์ของ Windows 10 ต่างๆขึ้นมานะครับ เมื่อเราอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เลือกหา Hyper-V นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ทำการติ๊กถูกให้หมดทุกข้อเลยนะครับ เมื่อติ๊กถูกหมดแล้วนะครับ ให้กดที่โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการติดตั้งฟีเจอร์นะครับ ให้เพื่อนๆรอสักครู่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ Restart Now ได้เลย คอมพิวเตอร์ของเรานั้นก็จะทำการ Restart คอมพิวเตอร์ลงไปและเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ของเรานั้น Restart เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ Start Menu นะครับ เลื่อนลงมานะครับ จนจะเจอแฟ้มโฟลเดอร์นะครับ ที่มีชื่อว่า Windows Admin Tool นะครับ ให้กดลูกศรลงมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดค้างที่ Hyper-V Manager นะครับ กดค้างเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกลากลงมาไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ เมื่อเราลากลงมาไว้ข้างนอกแล้วนะครับ ก็ทำการเข้าใช้งานดูนะครับผม หากเพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสามารถเข้าใช้งาน Hyper-V ได้แล้วนะครับ หากท่านใดไม่ขึ้นแบบผมนะครับ หรือว่ามีการ Error ไฟสีแดงขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆลองปิดและ Restart คอมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการ ติดตั้งฟีเจอร์ Hyper-V บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ ยากยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับทำการกดไลค์กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ